สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของเกษตรกรพืชเศรษฐกิจตัวนั้นก็คือโกโก้และโกโก้ที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนั้นเป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกรโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีสาขาไม้ผล คณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ค้นคว้าและพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 และเริ่มส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 41 เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันและโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ได้รับรองสายพันธุ์จากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 คือปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง ต้านทานต่อโรคเพลี้ยและโรคแมลงศัตรูพืชได้ดีเวลาหมักแล้วจะมีกรดต่ำเม็ดสะอาดแห้งสะอาดและมีกลิ่นหอม แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วจะหอมนี่คือลักษณะเด่นของโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 เป็นที่ต้องการของตลาดโลกเพราะฉะนั้นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดโลกตลาดโลกต้องการโกโก้สายพันธุ์แบบนี้นะครับโกโก้ในโลกมี2ประเภทด้วยกันก็คือโกโก้เนื้อกับโกโก้หอมส่วนโกโก้เนื้อเราอาจจะไม่ไปโยงถึงนะครับและโกโก้ที่ส่งเสริมปลูกในประเทศไทยจะมีอยู่2สายพันธุ์ก็คือโกโก้พันธุ์ชุมพร1พันธุ์ชุมพร1ก็ได้รับรองสายพันธุ์จากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแล้วแต่ชุมพร1นั้นเคยปลูกมา20ปี30ปี40ปีและมันเริ่มหายไป10กว่าปีและชุมพร1พันธุ์พ่อพันธุ์แม่เดิมคือ PA7 คูณ NA32 และ ชุมพร1แท้ๆอยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพรหาได้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพรส่วนที่ออกมาแล้วนี่อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนซึ่งมันกลายพันธุ์ซึ่งพันธุ์ชุมพร1เกษตรกรก็เลิกปลูกกันไปประมาณ10กว่าปีและมาเริ่มเติบโตอีกในเมื่อสายพันธุ์ I.M.1 เริ่มเติบโตขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่คิดจะปลูกนะครับ ขอแนะนำเป็นโกโก้ หอมสายพันธุ์ I.M.1 ซึ่งมีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดโลก และเมื่อช่วงบ่ายนี้ผมได้ไปรับซื้อผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของน้าสุชาติที่ตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอคาจังหวัดชัยนาทและผมไปเห็นบางต้นที่ติดดอกออกผลแต่การติดดอกออกผลของบางต้นอาจจะไม่สมบูรณ์ผลอาจจะเล็กบางต้นก็ผลใหญ่นะครับเรามาดูผลโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เรามาดูกันเลยนะครับนี่เป็นผลโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่ได้มาจากสวนอีกสวนหนึ่งทางภาคเหนือซึ่งผมไปที่มาร์คลิน Chocolate มาเมื่อ2วันที่แล้วเราได้นำมาเพื่อจะเอามาให้เกษตรกรดูอันนี้นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ I.M.1 ของน้าสุชาติเหมือนกันที่ปลูกอยู่ที่ ตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอคาจังหวัดชัยนาทอันนี้เป็นสวนของน้าสุชาติผลผลิตนั้นก็ใกล้เคียงกันนะครับลูกนี้ก็ประมาณ 7-8 ขีดนะครับอันนี้ 7-8 ขีดนะครับใกล้ๆกิโลอันนี้ก็ประมาณ 8 ขีดเหมือนกันผลก็จะใหญ่แต่เราลองมาดูของน้าสุชาติอีกอันนึงนะครับลูกนี้สวนน้าสุชาติที่ไปดูบางต้นก็ลูกก็ ใหญ่แต่ไม่ใหญ่มากนักนะครับประมาณ 3-4 ขีดนะครับลูกนี้นะครับเพราะความสมบูรณ์ของต้นโกโก้เพราะว่าการปลูกโกโก้นั้นถ้าจะให้มีติดดอกออกผลและสมบูรณ์จะต้องดูแลให้น้ำ ให้ธาตุอาหารทั้งทางใบและทางรากฮอร์โมนทางใบเราก็มีความจำเป็น อาหารทางรากก็มีความจำเป็นคือทางรากทางดินนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการดูแลหลังการปลูกจะเป็นสิ่งสำคัญมากเราจะให้ดูผลผลิตที่ผลเล็กนะครับอันนี้ก็คืออาจจะขาดธาตุอาหารและในเมื่อโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ผลเล็กก็จริง เขาจะติดดอกออกผลหลังการปลูกปีที่3เป็นต้นไปและหลังการปลูกปีที่3แล้วเขาจะออกดอกติดผลยาวนาน60ปี โกโก้ผลสุกผลสด I.M.1 สายพันธุ์ I.M.1 ใน1ผลหรือ1ฝัก เขาจะมีเมล็ดภายใน ประมาณ 35-40 เมล็ดต่อ1ฝักหรือ1ผล และในฝักเขาจะเต็มฝักนี่คือโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เมล็ดจะเต็มฝักเมล็ดไม่ลีบเวลาหมักแล้วไม่มีกรดไม่มีแก๊สมีกรดต่ำนะครับเมล็ดสะอาด แห้งมีกลิ่นหอมแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วมันหอมนี่คือลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นี่ครับฝักเขาเล็กนะครับผลเขาเล็กแต่เมล็ดเขาเต็มฝักแบบนี้นะครับนี่ก็คือโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่ผลไม่สมบูรณ์แต่ผลที่สมบูรณ์ก็มีเหตุผลที่ไม่สมบูรณ์ก็เพราะว่าเกษตรกรอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงขาดธาตุอาหารธาตุรอง10กว่าตัวก็อาจจะขาดธาตุอาหารไปอันนี้ก็เป็นส่วนของน้าสุชาติเหมือนกันที่ต้นเขาสมบูรณ์นะครับที่เขาดูแลดีแต่บางต้นขาดน้ำนะครับขาดน้ำน้ำไม่ทั่วถึงดูแลไม่ทั่วถึงอันนี้อยู่ใกล้น้ำแล้วก็มีธาตุอาหารมีปุ๋ยอินทรีย์มีปุ๋ยหมักให้แต่อันนี้อยู่ห่างนะครับผมก็ไปดูแล้วก็เก็บมาผ่าให้พี่น้องเกษตรกรดูนี่คือความแตกต่างของผล จะเป็นผลแต่ที่เหมือนกันก็คือจะเป็นผลเล็กหรือผลใหญ่ก็ตามโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จะเมล็ดเต็มฝักเมล็ดจะไม่ลีบเวลาหมักแล้วมีกรดต่ำเมล็ดจะเต็มฝักนะครับเมล็ดจะเต็มผลแบบนี้เมล็ดเต่งเต็มฝักนี่คือโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ซึ่งยังไม่กลายพันธุ์เพราะว่าต้นพ่อต้นแม่ของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นั้นกล้าพันธุ์ทุกต้นจะออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมประมาณ 10 ถึง 15 ปีกล้าพันธุ์ทุกต้นมีอายุตั้งแต่ 5 เดือนถึง 8 เดือนนะครับ 5 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนแล้วแต่เกษตรกรที่จะสั่งจองกล้าพันธุ์เพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอให้นึกถึงเป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เรารับซื้อผลผลิตเราส่งเสริมเกษตรกรปลูกเรารับซื้อผลผลิตคืนให้กับมาร์คลิน Chocolate บริษัทมาร์คลิน Chocolate นะครับ ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันอาจารย์กนกเกตและอองศรีอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นโรงงานมาร์คลิน Chocolate นี่ครับมาร์คลิน Chocolate ครับอันนี้ได้รับความอนุเคราะห์มาจากอาจารย์ดร.สันอาจารย์กนกเกตจากมาร์คลิน Chocolate ได้นำมาติดอยู่ที่ออฟฟิศสำนักงานของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดมาร์คลิน Chocolate นะครับ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของโกโก้สายพันธุ์ IM1 จากโรงงานมาร์คลิน Chocolate เนี่ยครับ นะครับ ไทยพรีเมียม Chocolate Product นะครับ ไทยพรีเมียม Chocolate Product นะครับเป็น product ของมาร์คลิน Chocolate ก็คือโกโก้ผงอันนี้โกโก้ผง 100% นะครับเกรดพรีเมียมโกโก้ผง 100% ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทมาร์คลิน Chocolate ไม่ได้ไปจ้างโรงงานอื่นผลิตแล้วมาจำหน่ายนะครับเรามีโรงงานของตนเองมาร์คลิน Chocolate มีโรงงานของตนเองมีองค์ความรู้มีประสบการณ์ มีเทคโนโลยีนะครับและเครื่องหมายอย.นะครับเครื่องหมายอย.นะครับนี่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของมาร์คลิน Chocolate อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นโกโก้ผงได้รับเครื่องหมายออร์แกนิกนะครับ USDA ออร์แกนิกอันนี้เครื่องหมาย USDA ออร์แกนิกนี่ Chocolate อันนี้เป็นตัวอย่าง Chocolate แผ่นนะครับเราไม่ได้เอาออกมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ชมได้ดูนะครับอันนี้เป็นมาร์คลิน Chocolate นะครับอันนี้เป็น แบรนด์ใหม่นะครับนี่กระป๋องใหม่สวยล่าสุดเลยนะครับออกมาปีนี้นะครับ จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจในปี 64 นะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอให้นึกถึง 1 ประเด็นแรกเรื่องของสายพันธุ์ว่าโกโก้นั้น เป็นสายพันธุ์ที่มีผู้พัฒนาสายพันธุ์ที่ชัดเจนไหมมีผู้วิจัยไหมแล้วก็สายพันธุ์นั้นได้รับรองสายพันธุ์จากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรหรือยังนะครับอันนี้ 1 คือเรื่องสายพันธุ์ 2 ให้ดูถึงเรื่องโรงงานแปรรูปโรงงานแปรรูปเป็น Chocolate โรงงานนั้นเป็นโรงงาน Chocolate ที่ตั้งมากี่ปีและมีการแปรรูปการตลาดส่งออกมีหรือยังเพราะฉะนั้นต้องดูที่โรงงานว่าตั้งมากี่ปีทำเป็น Chocolate และมีตลาดส่งออกไหมนะครับมีองค์ความรู้ไหมมีประสบการณ์ไหมแล้วก็มี ผลิตภัณฑ์ออกมาจำหน่ายเป็นของตนเองหรือยังอันนี้คือโรงงานแปรรูป Chocolate อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมีตลาดที่ดีตลาดส่งออกหรือตลาดปลายทางเราซื้อรถผลผลิตมาจากเกษตรกรจากสวนแล้วเอามาเข้าโรงงานแปรรูปโรงงานแปรรูปมีตลาดปลายทางที่ไหนไปขายให้ใคร ตลาดปลายทางที่สำคัญที่สุดของมาร์คลิน Chocolate คือตลาดต่างประเทศ ถ้าเป็นยุโรปก็ฝรั่งเศสอิตาลี ถ้าภายใน เอเชียหรืออาเซียนเราก็ญี่ปุ่น สิงคโปร์พวกนี้แล้วก็อินเดียกำลังจะมาทำสัญญาซื้อขายผลผลิต และ โกโก้ผงแบบนี้นะครับ ตลาดปลายทางของเราที่เป็นตลาดใหญ่ก็คือโอวัลตินก็มาขอทำสัญญาซื้อขายผลผลิตเป็นผงโกโก้เป็นโกโก้ผงจากบริษัทมาร์คลินแล้ว ปลายปี 64 ก็คงจะมีโกโก้ผงให้จำหน่ายกับ บริษัทโอวัลตินนะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ อันนี้เป็นตลาดปลายทางที่มั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องคิดว่าการจะปลูกโกโก้ต้องนึกถึงที่ตลาด ถ้าไม่มีตลาด ปลูกแล้วขายที่ไหนขายให้ใคร และตลาดนั้นโรงงานแปรรูปส่งไปปลายทางที่ไหน นั่นคือตลาดที่มั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีส่งเสริมการปลูกสนับสนุนการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ถ้าจะปลูกโกโก้ปี 64 นี้นะครับขอแนะนำให้จองกล้าพันธุ์ได้กับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่ของท่านในจังหวัดของท่าน หรือจะจองกล้าพันธุ์โดยตรงกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้โดยดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรทุกท่านเป็นอย่างสูง ได้ดูคลิปแล้ว กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้เกษตรกรได้รับทราบข้อมูลในเรื่องของพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ พืชทางเลือก พืชแห่งอนาคตคือโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ปลูกครั้งเดียวมีรายได้มั่นคงยั่งยืน เป็นมรดกให้ลูกหลาน ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณมากครับ